สวัสดีค่ะ พบกับเพิร์ดนะคะ ในรายการเม่าใหม่เจออะไร ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero ด้วยนะคะ เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเพิร์ดก็จะมาให้คำแนะนำสำหรับเพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่นะคะ ทั้งที่มีความตั้งใจจะเริ่มแต่ว่ายังไม่กล้าเริ่มหรือว่ายังไม่รู้จักหุ้นเลย เรามาทำความรู้จัก 7 ข้อน่ารู้ก่อนที่จะเล่นหุ้นกันค่ะ สำหรับใครที่สงสัยว่าหุ้นคืออะไรนะคะ ลองนึกภาพแบบนี้ค่ะ สมมุติว่าเราอยากจะเปิดร้านไอศครีมนะคะ โดยจะต้องมีต้นทุน 1 ล้านบาท แต่เรามีเงินไม่พอนะคะ เรามีเงินแค่ 250,000 นะคะ เรายังขาดอีก 750,000 บาทนะคะ เราอาจจะเรียกเพื่อนมาอีก 3 คนนะคะ มาหุ้นส่วนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะมีหุ้นในจำนวน 25% เท่าๆกันนะคะเช่นเดียวกันนะคะ เราอาจจะมีกิจการที่เราสนใจอย่างเช่นปั๊มน้ำมันหรือโรงไฟฟ้านะคะ แต่เราไม่ได้มีศักยภาพในการลงทุนขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไปซื้อหุ้นของกิจการเหล่านี้นะคะ ในตลาดหลักทรัพย์เพื่อซื้อสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของกิจการนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นหุ้น OR นะคะ ตอนที่เขาทำ PR ในการที่จะให้จองหุ้น IPO นะคะ เขาก็จะมีป้ายโฆษณามาตั้งหน้ารถเรานะคะ เวลาที่เราไปเติมน้ำมันเนาะว่ามาเติมเราบ่อยๆ อยากมาเป็นเจ้าของเราไหมนะคะ ก็คือการที่เราไปซื้อหุ้น OR เนี่ยเราเป็นเจ้าของกิจการของปั๊มปตท.ด้วยนั่นเองนะคะ แน่นอนนะคะ ทุกคนเข้ามาในตลาดหุ้นเพื่อหวังผลกำไรนะคะสำหรับการที่เราจะทำกำไรในตลาดหุ้นนะคะ ก็เกิดขึ้นได้2ทางค่ะ 1 จากการที่เราได้เงินปันผลจากบริษัทนะคะ และ 2 คือส่วนต่างราคาหรือ Capital Gain นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราซื้อหุ้น A ในราคา 10 บาท ต่อมาหุ้น A ปรับตัวขึ้นเป็นราคา 12 บาทนะคะ ถ้าเราขายหุ้น A ที่ราคา 12 บาท เราก็จะได้ส่วนต่าง Capital Gain ตรงนี้นะคะ ในราคาหุ้นละ 2 บาทนั่นเองค่ะ สำหรับการที่เราจะซื้อขายหุ้นได้นะคะ เราจะต้องมี portfolio ก่อนนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็จะต้องไปเปิดพอร์ตกับบริษัทหลักทรัพย์ที่ให้บริการนะคะ เพิร์ดได้ให้ข้อมูลไว้แล้วใน EP ที่ 2 นะคะ ลองไปย้อนดูข้อมูลตรงนั้นได้ค่ะ เมื่อเรามี portfolio แล้วนะคะ ตอนนี้ถ้าเราอยากเทรดหุ้นเนี่ย เราก็สามารถโหลดแอปสตรีมมิ่งนะคะ ซึ่งใช้บริการได้ทั้งบนมือถือและบน PC เลยนะคะสำหรับการซื้อขายหุ้นค่ะ เมื่อเราทำการซื้อขายหุ้นผ่านบริษัทหลักทรัพย์ที่เราไปเปิดพอร์ตไว้แล้วนะคะ เขาก็จะมีการคิดค่าธรรมเนียมค่ะ สังเกตว่าเวลาที่เราซื้อหุ้นเนี่ยต้นทุนของเราจะเพิ่มขึ้นค่ะ อย่างหุ้นราคา 10 บาท เราอาจจะเห็นต้นทุนของเราเป็น 10.01 ทั้งนี้ขึ้นกับค่าธรรมเนียมของโบรกเกอร์ที่เราไปเปิดไว้นั่นเองนะคะ นั่นหมายความว่าเมื่อเราซื้อหุ้นปุ๊บเราจะขาดทุนจากค่าธรรมเนียมทันทีค่ะและค่าธรรมเนียมตรงนี้เราจะถูกคิดทั้งตอนซื้อและขายหุ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเอาตรงนี้เข้ามาคำนวณต้นทุนด้วยค่ะ สำหรับบัญชีซื้อขายหุ้นนะคะ ก็จะไม่มีขั้นต่ำค่ะ แต่ว่าเวลาที่เราซื้อหรือขายหุ้นเนี่ย ขั้นต่ำจะอยู่ที่ 100 หุ้นนะคะ ทั้งนี้ขึ้นกับราคาของหุ้นตัวนั้นๆนะคะ แปลว่าถ้าเราซื้อหุ้นที่มีราคาสูงเป็นหลักร้อยนะคะ เราก็อาจจะต้องใช้ต้นทุนที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะ ในการที่หุ้นจะมีราคาขึ้นหรือลงนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับความต้องการซื้อและความต้องการขายหรือ demand supply นั่นเองนะคะ ถ้าหุ้นตัวหนึ่งมีความต้องการซื้อมากกว่าความต้องการขายนะคะ หุ้นตัวนั้นก็มีแนวโน้มที่ราคาจะปรับตัวขึ้นค่ะ เพราะว่ามีคนต้องการซื้อมากนั่นเองนะคะ ในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าหุ้นตัวหนึ่งมีคนต้องการขายมาก แต่มีคนต้องการซื้อน้อย หุ้นตัวนั้นก็จะมีราคาที่ปรับตัวลดลงค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากลองเล่นหุ้นแต่ว่ายังไม่กล้าที่จะลงเงินจริงๆนะคะ เราสามารถเริ่มต้นจากแอปพลิเคชันจำลองนะคะ ชื่อว่า Streaming Click to Win นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเพิร์ทจะนำเสนอใน EP ต่อๆไปนะคะ ว่ามีขั้นตอนการสมัครยังไงบ้าง โดยแอป Click to Win นะคะ ก็จะมีหน้าตาเหมือนแอป Trade Streaming ของจริงเลยนะคะและราคาหุ้นที่ขึ้นลงเนี่ยก็จะอิงตามตลาดจริงด้วยเช่นกันนะคะ โดยเมื่อเราสมัครสมาชิกเข้าไปแล้วนะคะ เขาจะมีเงินในพอร์ตให้เรา 5 ล้านบาทเลยค่ะ ให้ไปทดลองเล่นนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่กล้าเล่นหุ้นเนี่ยเพิร์ทแนะนำให้เริ่มจาก Click to Win ก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าเพิร์ทเริ่มจากตรงนั้นเหมือนกันค่ะ ตอนแรกเหมือนเราก็จะกล้าๆกลัวๆที่จะเปิดพอร์ตที่จะลงเงินจริงนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้กล้าขึ้นมา เพราะว่าได้ไปลองเล่นในแอปนี้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกดีนะคะ ก็คือหลังจากที่ไปลองเล่นประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ก็คือเปิดพอร์ตจริงเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และเป็นข้อมูลที่ดีให้กับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจจะเริ่มลงทุนนะคะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Money Hero เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเราทีมงาน Money Hero ด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เพิร์ทลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย